สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม vlog ท่องเที่ยวของวง Petergerman นะครับ เปิดคลิปด้วยเทสดีก่อนเลยนะครับ ถ่ายน้ำตกธรรมชาติสวยๆนะครับลำธารที่ฟินเวอร์นะครับ นี่เอากล้อง GoPro จุ่มน้ำสักหน่อยนะครับเพราะกล้องมันร้อนมากเลยนะครับ ต่อไปด้วยพ่อหนุ่มเทสดีคนนี้เลยครับ นั่งกินน้ำอยู่ริมลำธารนะครับ น้ำในแก้วคือน้ำอะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีนะครับ ต่อไปเรามาดู prop เขาวันนี้กันนะครับ เสื้อเนวาน่าปลอมนะครับ แก้วเยติปลอมนะครับ ผ้าขาวม้าของแท้ครับผม หิวแล้วนะครับ ดึกๆก็ต้องมาทำอาหารกันครับ วิธีทำให้เนื้อนุ่มก็คือต้องจิ้มจิ้มมันเข้าไปนะครับ ให้เนื้อมันมีอากาศถ่ายเทนะครับ ต่อไปด้วยครับลาบปลาหมึกนะครับ อันนี้เด็ดจริงของทริปนี้นะครับ ปรุงโดยเชฟนัทมือกลองนะครับ อร่อยของแท้
แม่งโคตรนิ่มเลยดิ
ต่อไปครับย่างเนื้อโดยเชฟตามนะครับมือกีตาร์ของเรานะครับ อันนี้เด็ดมากนะครับ